ครับผมตอนนี้ผมก็ เดินทางลงมาจากปางปุเลาะได้สักน้อยนะฮะก็พอดี เห็นมีสวนสวนหนึ่งนะมีแอนลิ้นจีให้เราหันอยู่ผมก็เลยลองแวะ ลงมาเดินดูนะฮะก็ มองเห็นเป็นลิ้นจีที่มันเขาเรียกว่ายังคุณภาพยังบ่ค่อยดีเตื้อนะฮะ นี่ฮะ ถึงแม้ว่าจะติดลูก พ่องนะฮะยัง บริเวณที่ผมดูตอนนี้นี่บัดติดลูกเลยครับ มีติดบักกี่ต้นแต่แต่ละต้นติดติดกับบ่สมบูรณ์ครับ นี่ฮะยังต้นนี้ก็จ่อ แอนน้อยอยู่นะฮะ แต่หัวมันจะอยู่แหมเมินกอนะเพราะว่า จะได้น้ำถึงกอนะฮะ ส่วนเก้าตังบนก็มีออกผ่องประปลาย นะ ก็เป็นแหมหนึ่งส่วนครับที่ผมได้แวะลงมาดู นะฮะ เป็นการเซอร์เวย์สำรวจดูก่อนว่า ลิ้นจี่ปีนี้มันจะออกเป็นจะได้ห้องนะฮะ นี่ผมยังไปบ่ถึงอันห้วยปะก้วยแต่นะครับยังอยู่บริเวณปางปุเลาะอยู่นะฮะ โอ้ ปีนี้นี่ลิ้นจี่ถ้าจะแปลงครับ เนี่ยเพราะว่าผลผลิตออกมานี่มีน้อยมาก น่าจะคุณภาพก็ต่ำกว่ามาตรฐานตัวครับ อากาศมันบ่ได้นะ นี่ ถือว่ามาเดินแอลพอสวนลิ้นจีกันก่อนนะฮะ นี่ฮะดูจากตรงนี้แล้ว ด้านล่างนี่เป็นสวนลิ้นจีหมดแต่มาหันหน่วยลิ้นจีเลยนะฮะ ซูมไปกับมามี ปกตินี่ถ้าเป็น ปีแล้วนี่ จะหันหน่วยลิ้นจีเต็มหมด แต่มันก็ว่าได้มาเขาบอกมีเลยสักต้นนะมันก็มีเนี่ยยัง ยังตัดนี้นะฮะบริเวณนี้ใกล้ ตีใกล้ตังอาจจะได้ น้ำได้อยู่เนี่ยก็ยังมีให้หันอยู่นะฮะ นี่ ต้นนี้ยังออกอยู่นะฮะ โอ้โห แล้วเปอร์เซ็นต์การออกน้อยมาก นี่ฮะ โอ้ยังมี แต่ต้องมารอรุ่นมันเหมือนกันว่ามันจะอยู่ได้เหมือน จนหน่วยใหญ่ขายได้ก็นะฮะนี่ครับ ยินเสียงมอไซค์ ใครมานี่ อ่า <laughs> สวัสดีครับไปไหนมาป่ะ ใจลินจีกะ
แต่งหน้าแต่งหน้าใส่จี
ในน้ำใจลินจีตั้งรูปมัน สวนอยู่ตะได้ป่ะ
เรื่องนี้
แหละ
นี้
ออกพอปีนี้
ของเล็กน้อยเอ้า
ออกเล็กๆน้อยๆมาใครท่า
ท่า จะท่า
เออ
ไหว
แต่แต่ก็ยังพอมีอยู่เนาะ
เออเล็กน้อยมากินอ่ะเออขายเนี่ยขายเนี่ยเนี้ย
อ๋อหมอกได้กินขายนี่ยากหน่อยเนาะโอเคครับพ่อขอบคุณครับ ปีนี้มันอากาศแบบใครดีเนาะ
เออมันห่อนไป
ฮ้อนลำไปครับ
น้ำดี
ครับ ขอบคุณครับ นี่ฮะโอ้ เจ้าของสวนบอกว่าขายนี่ทำมาได้ฮะแต่ถ้าเอาไว้กินนี่ ก็พอมีอยู่นะฮะเนี่ย ได้กินกันอยู่แล้วครับแต่ ถ้าบัตรตันขาย แป้งแน่นอนครับตอนนี้ โอเคครับนี่คือ ลิ้นจี ที่มัน ออกปีนี้ แต่ถ้ามันมีปริมาณมากพอที่จะจัดต้อนรับสมาชิกได้สักสามสิบคนนี่เดี๋ยวผมจะพยายามหาลิ้นจีมาจัดกิจกรรมฟุตบอลให้กับสมาชิกอาจจะมาได้บุฟเฟ่มือใหญ่เหมือนปีแล้วนะฮะที่ ปาสมาชิกมานะซื้อไปฝากซื้อไปขายกันได้ แต่เอาหมอกกินหมอกม่วนเนี่ยมาแอล สนามหนองเล็งซ้ายก็น่าจะหาลิ้นจีมาให้กินได้อยู่ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะลองไปแอลตีอัน ห้วยปากกล้วยนะฮะเดี๋ยวไปแอลด้วยกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ